สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับสำหรับคาบเรียนนะครับ วิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้นะครับสำหรับป.6 เรานะครับ ก็ยังคงอยู่ใน ขอบข่ายเนื้อหาของการเขียนโปรแกรมนะครับ แต่ว่าวันนี้เรายังอยู่กับการ เขาเรียกว่า ออกแบบโปรแกรมถูกไหมเมื่อวาน สัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงในเรื่องของงานแผนผังถูกไหมครับ ว่าในการจะเขียนโปรแกรมต้องรู้จักการวางแผนในรูปแบบของแผนผังที่ดี การเขียนโปรแกรม การเขียนการวางแผนอาจจะเป็นในรูปแบบของเขียนด้วยมือแล้วก็แผนผังครูก็ให้รู้จักแผนผังสัญลักษณ์ต่างๆ ไปแล้วใช่ไหมครับ วันนี้นะครับก็จะได้รู้นะครับว่าแผนผังที่ดีเป็นอย่างไร และประโยชน์ของแผนผังในที่เราเรียนไปเนี่ยมันคืออะไรนะครับเอาไปดูกัน นะการเขียนแผนผังนะครับ การเขียนแผนผังเนี่ยถ้าเราดูกันโดยง่ายๆเลยนะครับนะ อันนี้ยกตัวอย่างก่อน อันนี้คือตัวอย่างที่เคยยกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูหาปากกาแป๊บนึง นะครับ อย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็จะบอกว่าอันนี้คือจุดเริ่มต้นจุดจบถูกไหมนะครับ อันนี้ก็จะใช้สัญลักษณ์เดียวกันคือต้นกับจบเหมือนกันถูกไหมครับ นี่นะจำได้ไหมไอ้วงกลมวงกลมยาวๆเนี่ยนะ ส่วนสี่เหลี่ยมนี้จะแทนด้วยการปฏิบัติงานขั้นต่างๆนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ คือการตัดสินใจแล้วก็แยกออกไปแยกออกไปนะครับนะแต่โค้ชจะเปิดอันเก่าให้ดูนะ เผื่อใครจำไม่ได้นะ อันนี้เปิดไว้พอดีนะครับ นี่สัญลักษณ์เหล่านี้จำได้ไหมนะครับ นี่เห็นไหมวงกลมยาวๆคือจุดเริ่มต้นและสิ้นสุดนะครับ แล้วก็มีลูกศร การปฏิบัติงานขั้นต่างๆนะครับ คางหมูนี่คือการรับข้อมูลนะครับ แล้วก็ เหลี่ยม แหลมหนึ่งด้าน แล้วก็ทู่หนึ่งด้านนี่คือการแสดงผลนะครับ เป็นลักษณะของการฉายเห็นไหมมันเหมือนกับการฉายแสงออกไปเนี่ยนะ แล้วก็การตัดสินใจนะครับ ก็เป็นรูปอันนี้ที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับนะ สี่เหลี่ยมรูปว่าวเนี่ยนะ แล้วก็เป็น วงกลมนะครับ คือมีการตัดสินใจแล้วก็ต้องมีการเชื่อมต่อกลับเข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สัญลักษณ์ผังงาน วันนี้มันจะมาดู การเขียนแผนผังที่ดีนะครับ แล้วก็ประโยชน์ของการเขียนแผนผัง นะครับ ประโยชน์ของมันนะครับสองข้อแรกนะครับ คนส่วนใหญ่ก็สามารถเรียนรู้ผังงานได้ง่ายนะครับ เพราะผังงานเนี่ยมัน ไม่ขึ้นอยู่กับภาษาของคอมพิวเตอร์ใด ๆ นะครับ คอมพิวเตอร์เขาจะ ตัวคอมพิวเตอร์เองเนี่ยเขาจะมีภาษาของตัวเองนะ เรียกว่าภาษา C นะครับนะ เป็นลักษณะของเลขรหัส 0 กับ 1 ต่อกันไปเรื่อยนะครับ เพื่อจะเขียนโปรแกรมที่เราเห็นกันอยู่นะไม่ว่าจะเป็นจอภาพเว็บไซต์อะไรต่างๆนะครับ ก็ใช้ระบบนี้ในการเขียนหมดเลยนะ แต่พอเป็นผังงานเนี่ยมันก็จะไม่ต้องมาใช้ภาษาแบบนั้นนะครับเขาเรียกว่าภาษาคอมพิวเตอร์นะ ถ้าเป็นผังงานเราก็เขียนมาเป็นผังได้เลยนะครับ เราก็จะสามารถรู้ได้นะ คนส่วนใหญ่ก็สามารถเข้าใจได้ง่ายนะครับ ถ้าเขียนในรูปแบบของผังงานนะ นี่คือประโยชน์แรกของมันคือคนส่วนใหญ่เรียนรู้ได้ง่ายนะครับ ต่อไปนะครับ ผังงานเป็นการสื่อด้วยภาพนะครับ ช่วยลำดับขั้นตอนของการทำงานโปรแกรมได้ง่ายนะครับ อันแรกคือช่วยในเรื่องการเรียนรู้เข้าใจง่าย ข้อ 2 คือสามารถจัดลำดับขั้นตอนได้ นะครับ ทำให้การเขียนโปรแกรมของเราเนี่ยมันไม่สับสนนะครับทำให้คำพูดที่สื่อความหมายออกไปเนี่ยมันไม่ผิดเพี้ยนนะครับ เพราะเรามีการจัดเรียงอย่างเป็นระบบนะครับ ประโยชน์ต่อไปของผังงานคือ ในงานโปรแกรมที่ไม่ซับซ้อนเนี่ยก็สามารถช่วยในการตรวจสอบความถูกต้องได้นะครับนะผังงานก็ในเมื่อเรามีผังงานอยู่แล้วเราก็สามารถตรวจได้ว่ามันผิดพลาดขั้นไหนนะครับ ช่วยให้ผู้อื่นสามารถศึกษาการทำงานของโปรแกรมได้ง่ายนะครับ ส่วนใครสมมุติใครจะมารับต่อช่วงโปรแกรมที่เราเขียนไปทำงานต่อเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าช่วงไหนทำงานแบบไหนนะครับ เพราะเรามีขั้นตอนที่ชัดเจน การบำรุงรักษาโปรแกรมสามารถเปลี่ยนแปลงโปรแกรมภายหลังและมีประสิทธิภาพ ก็คือประมาณว่า มันจะต่อเนื่องจากข้อที่4นะครับ คือสามารถศึกษาโปรแกรมและดูแลโปรแกรมต่อจากกันได้เพราะมีผังงานในการควบคุมอยู่นะครับ ประมาณนี้นี่คือประโยชน์นะครับ ต่อไปการเขียนผังงานที่ดีนะครับ ก็จะพูดถึงการใช้สัญลักษณ์ต่างๆ ที่โค้ชบอกเมื่อสักครู่นี้นะไอ้ 4-5 สัญลักษณ์เนี่ย นะครับเนี่ยนะ อันนี้เริ่มต้นถูกไหมเริ่มต้นสิ้นสุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ อันนี้คือการรับเข้าถูกไหมถ้าเป็นสัญลักษณ์นี้คือการรับเข้า อันนี้ก็เป็นการแสดงผลนะครับ อันนี้เป็นการแสดงผลนะจำไว้นะ เดี๋ยวจะมีงานให้ทำนะครับ เกี่ยวกับผังงานเนี่ยนะ ต่อไปใช้สัญลักษณ์ถูกต้องแล้วก็ผังงานจะมีจุดเริ่มต้นและสิ้นสุด ทุกผังงานที่โอ๊ตยกตัวอย่างมาจะต้องมีอันนี้ เพราะนั้นเจอผังงานปุ๊บเขียนอันนี้ไว้ก่อนเลยนะครับนะ ใช้ลูกศรไปในทิศทางการไหลของข้อมูลบนล่างซ้ายขวา ยกเว้นที่ทำซ้ำนะครับ พูดง่ายๆคืออะไรก็แล้วแต่ที่มีการส่งไปขั้นตอนถัดไปก็ต้องมีการส่งลูกศรออกไปนะครับ ทุกแผนภาพต้องมีลูกศรแสดงทิศทางเข้าและออก แค่หนึ่งเส้นนะครับ โดยไม่มีการปล่อยจุดใดอยู่จุดหนึ่งไว้ พูดง่ายๆคือไม่ว่าขั้นตอนไหนถึงขั้นตอนไหนก็แล้วแต่ จะมีการออกหนึ่งเส้นในตัวมันเท่านั้น แล้วก็มีการเข้าแค่หนึ่งเส้นในตัวมันเท่านั้น จะไม่มีการมาเข้าอันนี้รอบหนึ่งแล้วจะลาก เอาปากกามาก่อน ปึ๊บ สมมติอันนี้เข้ามาที่บัตรสมาชิกแล้ว จะเอานี้เข้ามาอีกแบบนี้ไม่ได้นะครับ ห้ามเด็ดขาดนะ ผังงานที่ชัดเจนจะต้องมีเส้นเดียวให้เห็นต่อหนึ่งช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลากเข้าไปที่ตัวมันหรือลากออกจากตัวมันจะมีแค่เส้นเดียวนะ แต่นี้เห็นไหมมีเข้าหนึ่งออกหนึ่งได้นะครับ แบบนี้นะ ประมาณนี้นะครับ นี่คือลักษณะของการเขียนผังงานที่ดีเอาความจริงมีข้อ5อีกนะ ข้อ5โค้ดเอาไว้ทำไมนะ อันนี้นี่ข้อ5 นะครับข้อ5นี่เขียนคำอธิบายนะครับในแต่ละขั้นโดยใช้ข้อความที่สั้นกระทัดรัด นะครับ แล้วก็ไม่โยเขาบอกหลีกเลี่ยงการโยงไปหาจุดตัดนะครับคือถ้าสมมติมีเส้น2เส้นเราจะไม่ลากให้มันมาไขว้กันหรือตัดกันนะครับนะให้มันไปทิศทางที่มันดูง่ายที่สุดไม่ควรโยงเส้นเชื่อมผังงานที่อยู่ไกลมากๆนะครับควรใช้สัญลักษณ์จุดเชื่อมแทนนะครับคืออาจจะเอาสี่เหลี่ยม2อัน2อันมาต่อกันแทนนะครับ แล้วก็เพิ่มขั้นตอนให้มันนะมันจะไม่ได้ใช้ลูกศรยาวจนเกินไปนะครับ ผังงานที่ดีต้องมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับสะอาดตาผังงานมีความถูกต้อง และตรวจสอบได้ก่อนทำงานในการเขียนโปรแกรม เสมอนะครับ นะนี่ก็เป็นการเขียนผังงานหลักๆนะครับความจริงเนี่ย ผังงานที่โค้ชบอกมา9ขั้นตอนเนี่ยดูละเอียดมากเลยนะดูละเอียดมากเลยนะแต่วันนี้การบ้านที่จะให้ทำนะครับมีแค่6ขั้นตอนเนี่ยนะเป็นผังงานที่เราดูแล้วเนี่ยมันน่าจะโค้ชดูแล้วไม่น่าจะยากจนเกินไปนะครับนะ อย่าลืมนะครับมีอันนี้คือการบ้านของเรานะครับนะจงเขียนเอาไอ้ผังงานแบบ แบบอักษร แบบเขียนมือน่ะนะเอามาเป็นแบบนี้ให้ได้นะครับเอามาเป็นแบบนี้ให้ได้ โดยที่ใช้ข้อความตรงนี้ไปใส่นะครับนะอาจจะเขียนถ้าช่องไม่พออาจจะเพิ่มช่องก็ได้อาจจะเพิ่มสี่เหลี่ยมก็ได้แล้วแต่นะครับนะดูเอานะครับ สัญลักษณ์นี้คืออะไรลองดูนะมันมีจะแยกออกไปเป็นอะไรแยกออกไปเป็นอะไรดีนะครับ ลองศึกษาจากตัวอย่างที่โค้ชให้ไปดูก่อนนะครับลองส่งมาดูนะครับผิดหรือถูกอย่างไรนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าโค้ชจะมาอธิบายให้ฟังนะว่าผังงานนี้จะเขียนแบบไหนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับในเรื่องการเขียนผังงานที่ดีและก็ประโยชน์ของผังงานนะครับก็มีประมาณนี้นะครับนะอย่าลืมนะ ไอ้ฝั่ง วันพอลอกฝั่งนี้เสร็จแล้วก็เขียนฝั่งนี้อาจจะไม่ต้องอยู่ข้างกันก็ได้อาจจะมาอยู่ต่อข้างล่างก็ได้นะครับเพื่อความสวยงามนะและไม่เบียดจนเกินไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะในเรื่องของการเขียนผังงานที่ดีนะครับวันนี้ทำกันมาเสร็จแล้วก็ถ่ายมาให้ดูด้วยวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ